สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับผมชัยรัตน์เนตรกล้องหรือขุนชัยเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราเดินทางมาที่กันทรัก นะครับจังหวัดศรีสะเกษ นะครับซึ่งติดชายแดน กัมพูชาเลยวันนี้เราจะมาพบกับเกษตรกรที่ได้ใช้นุชฟอร์ไลฟ์นะครับกับ มะเขือเทศ นะครับถ้าได้ฟังแล้วจงสงบนิ่งเพราะมะเขือเทศ นะครับพระเทศยังนั่งฟังนิ่งเลยมะเขือเทศเราก็ต้องนั่งฟังนิ่งเหมือนกันนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกับเจ้าของเลยดีกว่านะครับว่ามะเขือเทศเนี่ยมันเป็นยังไงแล้วฟื้นขึ้นมาได้ยังไงจากที่จะตายแล้วนะครับมาแล้วครับเจอแล้วครับเจอเจ้าของแล้วนั่นนั่นนั่นยืนหนุ่มๆโอ้โหหนุ่มๆหล่อๆทั้งนั้นเลยนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกับเจ้าของนะครับตอนนี้ยืนยิ้มแป้นเลยเพราะว่ามะเขือเทศมันดกนะครับเจอแล้วเจอแล้วครับสวัสดีครับสวัสดีครับทุกท่านเลยสวัสดีโอ้โหใครเป็นเจ้าของมะเขือเทศครับเนี่ย
ผมครับ
ผมนะ <laughs> รูปหล่อรูปหล่อท่านผู้ชมรูปหล่ออะไรชื่ออะไรครับชื่ออะไร
ผมปิยวัฒน์ศรีพิรมครับ
ตรงนี้บ้านอะไรครับเนี่ย
บ้านน้องอุดม ตำบลรุง
หมู่อะไรนะตรงนี้หมู่หมู่ห้า
หมู่ห้าฮะหมู่ห้า
ตำบล
ตำบลรุง
อ่า
กันทะลัก ศรีสะเกษ
ศรีสะเกษ
ซึ่งติดกับชายแดนกัมพูชา
อ่าติดติดกันเลย
ถัดไปนี้ก็เขาพระวิหารละ
อ๋อ
ภูมะเขือ
อ๋อภูมะเขือ
เก้ากิโลเอง
ครับครับตรงนี้เองใกล้ๆบุมบัมบุมบัม
ถ้าใครอยากมาเที่ยวก็มาได้ บุบอมเลย
<laughs> อ่านะครับมะเขือเทศโอ้โหดกนี่พยานชื่ออะไรครับพยานครับชื่ออะไรฮะพยาน
ครับผมจารึกปุราชธรรมังครับผม
ครับพยานพยาน
เพชรพระเพลิงครับ
เพชรประพึงนี่พยานอีกท่านหนึ่ง้
โอ จ่าสมเกียรติปรินทาครับ
นั่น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 นี่นะครับพยานมาดูนะครับว่ามะเขือเทศของเราเนี่ย ดกยังไงนะครับ จากสภาพต้นนะครับตอนแรกๆมีปัญหาอะไรครับเกี่ยวกับมะเขือเทศ
มีปัญหาเหี่ยวยุบ คิดว่าจะไม่รอดแล้ว
อ๋อ อ๋อมันมันเจอปัญหาเนื่องจากอะไร
เนื่องจากฝน
ฝนตกหนัก
เชื้อรา
อ๋อฝนตกหนัก
กินรากครับผม
แล้วก็มันเป็นเชื้อรา
ครับผม
แล้วก็ทำให้ต้นมีลักษณะแบบไหน
ต้นลักษณะเหี่ยว ใบแห้งฮะใบแห้งลักษณะลักษณะนี้
เหี่ยว อ๋อเหี่ยวใบแห้ง
ครับผม ครับผม
ก็คือถึงเวลาฌาปนกิจแล้ว
ชาวบ้านกิจแล้ว
ใช่ไหม
จะไม่ได้เทศแล้วจะไปเทศให้คนอื่นแล้วมะเขือ
โอ้โหนั่นนั่นนั่นเป็นอย่างนั้นเลยรู้จักนุชฟอร์ไลฟ์ได้ยังไงครับ
ก็คือไม่รู้จักหรอกครั้งแรก
อืม
แต่จู่ๆวันหนึ่งมีนายทหารเดินเข้ามา
ครับ
ผมก็คิดว่าเขาจะมาขโมยมะเขือผม
<laughs> แล้วเขามาว่าไงมั่ง
เขามาถามว่ามันเป็นยังไงมะเขือทำไมเป็นอย่างลักษณะนี้เขาบอก
อ๋อ
ที่จริงแล้วเขามาเสนอสินค้าเขาบอกมีของดีเขามาให้ดู
ครับ ครับครับ ครับ
ผมก็ไม่เชื่อหรอกครั้งแรก
นั่น
เขาบอกเอาอย่างนี้ให้ขุดทดลองใช้ไปก่อนเลย
เออ
ผมไม่คิดตังค์เขาบอก
โอ้ใจถึงใจถึง
ถึงก็ถึงเหมือนกันผมเอาเหมือนกันแหละ <laughs> เนาะ
<laughs> จากต้นเหี่ยวเหี่ยวเหลืองเหลือง
จากต้นเหี่ยวๆเหลืองๆกาจะไถทิ้งแล้ว
กะจะช้ำบักอีกแล้ว เออ ปรากฏว่า
ปรากฏว่าฟื้นขึ้นมาใหม่อีก
ใช้อะไรครับใช้อะไรไหนไหนไหนใช้ตัวไหน
ตัวนี้ครับ นุชฟอร์ไลฟ์ครับ
เนี่ยนะสูตรหนึ่งเนี่ยนะ
สูตรหนึ่ง
ใช้อย่างเดียวใช้อะไรอีก
แล้วก็มีสูตรสอง
สูตรสองอ๋อใช้ร่วมกันเลยใช่ไหม
ใส่ร่วมกันทั้งสาม
แล้วก็เคียร่าด้วยไหม
เชื้อราด้วยครับ
โอ้ใช้สามตัวเลยก็คือสูตรหนึ่งเคียร่าแล้วก็สูตรสอง
ครับผม
สามอย่างเลย
สามอย่าง
อย่างละกี่ซีซี
สูตรหนึ่งนี้คือตัวแทนแนะนำให้ใช้แค่สองซีซี
ครับ สองซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตร
ครับผม ต่อน้ำยี่สิบลิตร
เคียร่ากี่ซีซี
เคียร่ากับสูตรสองนั้นคือ
อย่างละ
สตาร์ทที่ห้าก่อน
โอ้อย่างละห้าโอเคนะครับทีนี้เมื่อฉีดไปแล้วเนี่ยจากลักษณะที่ต้นมะเขือที่มันจะตายแล้วเนี่ย
ครับผม ห้าซีซีก่อน
กี่วันมันถึงฟื้นขึ้นมา
คือรอบแรกนี้คือตามที่ท่านนายทหารท่านแนะนำบอก
ครับ ครับ
เจ็ดวันให้ฉีดพ่นครั้งหนึ่ง
ครับ
ก็คือฉีดพ่นไปอาทิตย์หนึ่ง
ครับ
แล้วมาอีกประมาณอีกอาทิตย์กว่าๆ
ครับ
เราก็มองเห็นสภาพ
มาดู
มาดู
เป็นยังไงมั่ง
ก็คือยอดก็จะมีอาการฟื้น
โอ้
คืนชีพ
โอ้จากที่เหี่ยวแห้งๆเลยนะ
ครับผมจากที่
มันสดชื่นขึ้นเลย
แงกขึ้นมาใหม่เลย
โอ้ มหัศจรรย์ไหม
มหัศจรรย์พันลึก
ไหนไหนคนแนะนำอยู่ไหนเอาจะเกียรติไปดีครับโอ้โหนึกยังไงเนี่ยมาแนะนำเขาเนี่ย
เดินธุดงค์เดินธุดงค์ป่ามา
ไม่ ไม่รู้จักเขาเลยนะ
เดินไม่รู้จักเลยไม่รู้จักเลยผมมาเอ๊ะมะเขือเทศทำไมเป็นอย่างนี้เจ้าของอยู่ไหนเนาะที่แรกเขา คือไม่เห็นคนก็เลยเรียกหาตะโกนหาเจ้าของมะเขือเทศอยู่ไหนครับ
เออ เออโอ้ เห็นแต่มะเขือเทศ
เออเอาของดีมาให้แล้วเอาของดีมามามาดูมาดู
โอ้ ใครเขาจะเชื่อไหมเนี่ย
ไม่เชื่อ
นึกว่าขโมยเนาะ
นึกว่าขโมย
ไม่เชื่อ
แล้วพยานอยู่ด้วยไหมวันนั้นน่ะ
มาลองดูอยู่อยู่
เหรอ นึกว่าขโมยจริงไหม
ผมนึกว่าป่าไม้ด้วยซ้ำครับ
<laughs> นึกว่าอะไรนึกว่าเป็นอะไรจะเกียรตินึกว่าเป็นอะไร
ก็นึกว่าป่าไม้เหมือนกันครับ
โอ้แล้วทีนี้หลังจากฉีดไปแล้วเนี่ยเขาประทับใจยังไงบ้าง
อ่าสามวันสามวันแรก
อืม
ผมจะมาดู
โอ้เจ้าของไม่ได้ดู
คือคือไม่ได้ดูไปดูผมจะแอบมาดู
แต่คนฉีดมาดู
อ่าผมจะลอยมาดูเออเออฟื้นเลยเว้ย
เออ เออ เออ
พอ เจ็ดวันเออฟื้นแน่เลย
เออ
ก็เลยถามว่า
เจ้าของยังไม่เห็นเลยเออ
ยังไม่เห็นเลย ก็เรียกเจ้าของมาว่าครั้งที่สองนี่ลงไปหรือยังฉีดหรือยัง
อ่า
ตามตามตามอ่าที่พี่บอกฉีดไปหรือยัง โอ้กำลังจะฉีดแล้วครับเรียกมาดูก็เลยเออประทับใจก็เลยใช้ครั้งที่สอง
อ่าอ่าโอ้โหไหนไหนมาดูที่พาไปดูหน่อยที่มะเขือเทศเนี่ยที่มันฟื้นขึ้นมาเนี่ยนี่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 ใช่ไหมตอนตอนแรกมันสภาพเป็นแบบนี้ใช่ไหม
ครับผม ครับผม
ชาพนกิจเลย
เนี่ยนะโอ้โห แล้วมันแตก
นี่ยอดยอดจะเป็นลักษณะนี้แล้วเนี่ยครั้งแรก
อ่าอ่า โอ้โหเตรียมชาปนกิจแล้วทางนั้นน่ะ
เตรียมชาปนกิจแล้ว พอโดนนุชฟอร์ไลฟ์เข้าไป
ครับ
จะเป็นลักษณะนี้
โอ้มันแตกไหมอย่างนี้เลยเหรอ
นี่พูดถึงถ้าเราใช้ยาตามท้องตลาดทั่วไป
ครับ
ถ้าสภาพต้นอายุต้นขนาดนี้แล้วเนี่ย
ครับ
จะไม่มีตัวนี้ขึ้นมา
ไม่มีแตกยอด
ไม่มีแต่ยอดก็คือจะไป
เออ แล้วมันแตกยอดขึ้นมามันดอกมีด้วยไง
มีฮะ
โอ้โอ้โหมันทั้งยอดทั้งดอกเลยอ่ะ
ครับ
มันฟื้นทั้งไร่เลยเหรอ
ฟื้นทั้งไร่เลย
โอ้โห แล้วคนไร่ข้างๆเขาไม่ตะลึงนึกนะโอ้โหมันฟื้นมาได้ยังไง
เขายังไม่รู้
อือ
ว่าผมใช้ตัวนี้อยู่
นั่นถ้าพูดง่ายๆคือปลุกผีนั่นเอง
ปลุกผีขึ้นมาฆ่า
เออ ปลุกผีมะเขือเทศ
เหรอ
เออให้มาเทศต่อ
เหรอ
โอ้โหดูลูกสิดูลูกอ่ะแล้วใช้ยาฆ่าแมลงอะไรไหม
ยาฆ่าแมลงนี้คือ
อืม
ยังไม่ได้ใช้ครับ
ยังไม่ได้ใช้ด้วยแล้วมีพวกโรคพวกแมลงมากวนไหม
ครับ มี
มี
แต่คือแค่มากอดแกะเฉย
เออแต่ทำอะไรไม่ได้
ทำอะไรไม่ได้
เออ
ผม
ทำไมแปลกอย่างนั้นน่ะ
ผมก็ยังไม่เข้าใจ
เออ
ผมต้องใช้ต้องไปศึกษาใหม่แล้ว
<laughs> ปกติแล้วเนี่ยไอ้โรคแมลงถ้ามันมาลงมันก็จะลุมกัดกิน
ใช่
แต่อันนี้
ไม่กิน
ไม่ <laughs> เออแปลกไหมแปลกไหม
แปลกครับ
แปลกไหมแปลกไหม
แปลกครับผม
มันแปลกได้ยังไงมันเป็นไปได้ยังไงเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน
เออนุชฟอร์ไลฟ์ทำด้วยอะไรเนี่ย มันถึงป้องกันโรคแมลงได้เนี่ยโดยที่ไม่ใช้ยาฆ่าแมลงแสดงว่าปลอดสารพิษ
ปลอดสาร
อยากจะชิมซะแล้ว อยากจะชิมซะแล้วพาปลอดสารพิษเนี่ย
อย่างนี้ก็ต้องได้ครับได้
ได้ไหม ได้อาเด็ดเด็ดชิมเลยมามามา เนี่ยเด็ดชิมเลย
อันนี้ยังไม่สุกอันนั้นยังไม่สุก เอา
ชิมได้ไม่เป็นไร
อันนี้ได้เออได้ไม่เป็นไร
นี่นี่นี่ฮะชิมได้
หนาไหมเปลือกหนาไหม
อืม
เปลือกหนาไหมกรอบไหม
เปลือกหนาหวานด้วยกรอบ
อืม ไหน
อืมมันกรอบ
ยัง
เนี่ยเคี้ยวลงกรอบกรอบกรอบเนี่ย อืมอืม อืม
นี่นี่
เห็นไหม
นี่ขนาดจะไม่เปลี่ยนสีนะ
โอ้โห มันมหัศจรรย์จริงๆเนื้อหนาถ้าเนื้อหนางี้ได้น้ำหนักไหม
น้ำหนัก
มัน
มาก่อนแล้วอันดับแรก
โอ้โห มัน
คือถ้าเราเอาไปเปรียบเทียบกับสวนอื่น
ครับ
คัดลูกใส่กันเลยก็ได้
อ่ะ
ห้าต่อห้าเลย
อืม
แต่เปรียบเทียบที่น้ำหนักจะเท่ากันไหม
น้ำหนักของเราได้มากกว่า
ผมกล้าท้าเลย
ขาเลยใช่ไหมโอ้โห
ครับผมผมกล้าท้าเลย
เพราะของเราเนื้อหนา
ผมต่อให้เลย
ต่อให้ด้วย
อ่าห้าต่อหนึ่งก็ได้ ห้ามลุมห้ามลุมเท่าทีละคน
โอ้โห โอ้โหปกติแล้วเนี่ยเขาจะมัดเชือกกันแค่ชั้นเดียว
ครับ
อันนี้มัดสองชั้นเลย
ครับ
เพราะเพราะไอ้ต้นมันเป็นไง
เพราะว่าตัวนี้ลูกจะดก
อ่ะ
เยอะ และทีนี้รับน้ำหนักไม่ไหว
มันหนักใช่ไหม
แล้วก็ลำต้นก็จะสูง
ถ้าไม่มัดแล้วเป็นไง
ก็หักพับลงเลย
<laughs> เสียหายเลยเออ
จะหาย เพราะฉะนั้นผมถึง
โอ้โหเคล็ดลับเคล็ดลับ
เคล็ดลับใส่เชือกสองชั้นเลย
นั่น
ให้สังเกตดูแลของผมมีสองชั้นหมดเลย
โอ้นี่นี่นี่ยอดใหม่ที่มันแตกขึ้นมานี่เห็นไหมเนี่ย
ครับผม
เห็นมันฟื้นขึ้นมานี่นี่นี่มันก็ยังแสดงมันออกได้ตลอด
ออกได้ตลอด
ยอดใหม่ออกมามีดอกติดลูกอีก
ครับ
นั่นโอ้โหรวยไหมเนี่ยรวยไหมเนี่ย
น่าจะรวยนะ
นวย <laughs> เจอนุชฟอร์ไลฟ์แล้วรวยแน่นอนเลย
เจอนุชฟอร์ไลเนี่ยเข้าไปเนี่ย
เนาะโอ้โห
ถ้ามีอย่างนี้มาตั้งนานนะ
นะ
สงสัยผมมีเบนซ์ขี่กับเขาแล้ว
นี่ <laughs> ทีนี้ นุชฟอร์ไลฟ์มันดีแบบนี้แล้วเนี่ยมีอะไรจะบอกกับเกษตรกรหน่อยไหม นิดนึงนิดนึงทั่วประเทศเลย
เอ่อ เอานิดหนึ่งนะ
อ่ะ
คือนุชฟอร์ไลฟ์นี่นะถ้าเกษตรกรท่านใดได้เจอได้สัมผัส ไม่ต้องลังเล
ครับ
ให้ทดลองใช้ไปเลย
ครับ
คุณอย่าคิดว่ามันจะไม่ได้ผลหรืออย่าคิดว่าเขามาหลอกใช้อย่ามาหลอกซื้อหลอกขาย
ครับ
ตามข่าวตามอะไร
อืม
แต่นี่ผมใช้แล้วยืนยันได้เลยว่า ดี
ครับ
พูดได้คำเดียวคือว่าดี
ดีเลยโอ้โหแล้วพยานคนเก็บเป็นไงมั่งเก็บแล้วเป็นไงมั่ง
ครับผม
ดีมากครับ เก็บง่ายลูกโต
อ่า
มีน้ำหนัก ครับผมนุชฟอร์ไลฟ์ดีจริงๆครับ
เหรอโอ้โหเป็นไงดีไหมดีไหม
ครับผม ดีครับ สุดยอดครับ
สุดยอดอือหือจากเกียรติจากเกียรติเป็นไงเป็นไง
ครับผม
ครับผมประทับใจหน้าบานอีกแล้ว
เห็น เออหน้าบานอีกแล้ว
เข้าประตูไม่ได้อีกแล้ว โอ้โหประทับใจยิ่ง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 เจอยิ่งมีความสุขประทับ
โอ้โห อือหือ
ถ้าถ้าถ้าไม่เจอจ่าเกียรติ
ใจเห็นยิ้ม
ครับป่านนี้
วันนั้น วันนี้ก็ไม่ได้เจอกันอีก
นั่นป่านนี้มะเขือเทศต้อง โละใหม่แล้ว
โลใหม่
นั่นโอ้โห เดี๋ยวเราเก็บมะเขือเทศนะตอนนี้กำลังจะเก็บมะเขือเทศแล้วเราเอามะเขือเทศไปไว้ที่บ้านแล้วก็ไปดูที่บ้านกันอีกทีนึง
ได้ครับได้ครับ
เนาะอ่าเดี๋ยวเก็บเดี๋ยวเก็บมะเขือเทศ
ครับผม
ตรงที่ดกๆแม่มันเห็นแต่ลูกอะ เห็นแต่ลูกเต็มหมดเลยเนาะ
ครับครับ
โอ้โห มันอะไรมาดกขนาดนี้ อือหือ หลังจากเก็บมาแล้วนะเราตาม ตามผู้ที่เก็บมะเขือเทศจากสวนนะครับมาที่บ้านแล้วเรามาเทกองนะครับแค่ ตีนแรกนั้นเขาเรียกว่าเก็บงวดแรกครั้งแรกได้มะเขือเทศมากมายขนาดนี้เลยเนาะมาดูนะด้วยที่ไม่ถึงไร่เท่านั้นเองตามมาดูเลยนะมาดูเลยนี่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 โอ้โห เป็นไงมั่งมะเขือเทศเป็นไงมั่งเป็นไงเป็นไงมะเขือเทศเป็นไงมั่ง
โอเคครับท่านประธาน
ฮะ นะ
ถือว่า ออกมางวดแรกคือลูกสวยใช้ได้ดี
หลังจากที่เราเก็บมาแล้วนะ
ครับผม
โอ้โหต้นก็งาม
ต้นสูงประมาณ
อืม
เมตรกว่าฮะเฉพาะของผมนะ
โอ้โหต้นต้นก็งามต้นก็สูง
สูงด้วย
แล้วก็ลูกออกมาเป็นไงผิวผิวเป็นไงครับดีไหมผิวดีไหมเนี่ยผิว ฮะ
ถ้าลักษณะนี้ก็โอเคไม่
อ่าผิวผิวเงาดีนะ
เงาฮะ
อ่าผิวไม่ด้านผิวไม่เสียก็คือปกติแล้วถ้ามะเขือเทศที่จะไม่ดีเนี่ยมันจะมันจะมีกากๆเกลื่อนๆเต็มหมดเลย
ตามตาม ใช่ใช่ตะปุ่มตะปำเป็นจุด
ใช่มันจะ มันจะราคาตกนั่นเอง
ครับ
นั่นโอ้โหนี่นี่อย่างนี้ได้ราคาแน่นอนเลยมะเขือเทศ นะครับพันธุ์อะไรเนี่ยมะเขือเทศเนี่ย
อันนี้
พันธุ์พื้นบ้าน
พันธุ์พื้นบ้านเรานี่แหละส้มตำไม่ไม่ไม่ใช่ส่งโรงงานหรอก
อ่า อ่า อ๋อ นั่นนั่นโอ้โหดีจังเลย นะครับรสชาติ แม่รสชาติเป็นไงบ้างเนี่ยอยากจะชิมเลยเนี่ย
<laughs>
หืมชิมได้ไหมเนี่ย
ชิมได้ครับลองดูเลย
ฉีดยาหรือเปล่า
ไม่ได้ฉีดครับมีฉีดแต่ของตัวนี้อย่างเดียวนะฮะ
ไม่ได้ฉีด อ๋อนุชฟอร์ไลฟ์อย่างเดียวเลย
เนี่ยเนี่ย อะไรอย่างเดียวครับ
ไหนลองกินรสชาตินี้มันจะเป็นยังไงมั่งอืมลองผมนะ
ครับผมได้เลยครับ
งั้นมาชิมด้วยกันดีกว่า
ครับได้ได้ได้ครับได้ได้ได้
มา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  เอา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 คนละลูกคนละลูกอือ ลองดิ อื
นี่รสชาติมะเขือเทศต้องเป็นอย่างนี้
ม ได้ อืม
นะ
นี่รสชาติแท้ๆเลย
ครับผม
จะเกียรติลองเลยนะจะเกียรติลองเลย
ลองลองลอง
โอ้โห เนี่ยเนี่ยรสชาติเป็นไง เนี่ยรสชาติของมะเขือเทศเลย
เนี่ยเปลือกหนาดี
เนี่ยเนี่ยเนื้อเป็นไงเนื้อหนาใช่ไหม
เปลือกเปลือกเปลือกหนาดีแน่นดีนะ
โอ้โหนี่เนื้อหนาก็ได้ราคาก็ได้น้ำหนัก
น้ำหนักนี่ก็ถือว่าใช้ได้ครับเนี่ย
โอ้โห
ยอดเยี่ยมเลยทีเดียวถ้าถ้าลักษณะนี้นะ
ใช่
ถ้าถ้าเปลือกบางกว่านี้คือ
น้ำหนักเบา
น้ำหนักเบาแล้วก็โดนฝนไม่ได้
แล้วเก็บไม่ได้นาน
เก็บเก็บไว้ไม่ได้นานด้วย
ใช่อันนี้เก็บได้นานไหมเนื้อหนาเงี้ย
เก็บได้นานครับเพราะว่าถ้าแก่ก็คือค้างได้
ใช่
ถ้าเราส่งเท่าแก่นะ
ครับ
เนี่ยลักษณะเนี้ย
โอ้โหนี่ ดีจริงๆเนาะนุชฟอร์ไลฟ์เนาะ
ครับผม
โอ้โห
คือ ถ้าไม่มีนุชฟอร์ไลฟ์คือมันจะไม่เป็นลักษณะนี้เลย
ใช่
คือผมถ้ามีตัวอย่างอีกของอีกสวนหนึ่งถ้ามีก็อยากจะให้มาเปรียบเทียบกับของเราเลย
นั่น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 ถ้ามีแปลงเปรียบเทียบอะเนาะ
นะ ถ้ามีแปลงเปรียบเทียบลักษณะนี้
แม่ เสียดายอ่ะมีของดีอย่างนี้แล้วมีอะไรจะบอกกับเกษตรกรทั่วประเทศบ้างเนี่ยว่านุชฟอร์ไลฟ์มันดีไง
ครับสำหรับเกษตรกรทั่วประเทศนะครับผมคิดว่า คุณทดลองใช้ดูเถอะถ้าคุณเจอนุชฟอร์ไลฟ์เนี่ยที่ไหน
ครับ
คุณไม่ต้องกังวล
นะ
เรื่องราคา
ครับ
เพราะว่าคุณภาพตามมานี่จะ คุณจะ ตามหานุชฟอร์ไลฟ์เองนุชฟอร์ไลฟ์จะไม่ตามหาคุณแล้วทีนี้
ใช่ใช่ใช่ของดี
นะ ของดีครับ
อ่าโอ้โห
เนี่ย ถ้าเจอก็รีบสมัครเลยเพราะอันนี้คือครั้งแรกผมก็ไม่ได้สมัครนะ
ครับ ฮะ
แค่ผมทดลองใช้เฉยๆ
ลองอย่างเดียว
ลองอย่างเดียว
โอ้โหลองแล้วได้ผลเลย
ได้ผลเลยพอดีตัวแทนบริษัทออกมาก็เลย
ครับ
ผมรีบสมัครทันทีเลย
นั่นน่ะนั่นนั่น
เพราะกลัวเสียโอกาสไม่ใช่อะไรหรอก
ใช่ใช่ <laughs> โอกาสคว้ากันง่ายๆไม่ได้
ครับโอกาสคว้าไปเลยเพราะว่านุชฟอร์ไลฟ์ไม่ได้ใช้กับมะเขือเทศอย่างเดียว
อ่า ครับ
ตัวแทนบอกว่าข้าวก็ได้
อ่า
ถั่วก็ได้แฟงก็ได้
ครับ ครับ
อะไรก็ได้เยอะแยะไปหมด
โอ้โหทุกชนิด
นะ ทุกชนิด
อือหือ
ทุกชนิด
มั่นใจเลย
มันจะได้เลย
นะครับอือหือเป็นไงครับจักรเกียรติ หน่อยนึงที่เอาคุยหน่อยที่เนี่ยมันดียังไงเนี่ยเนี่ยเนี่ยในฐานะที่มาแนะนำเขาเนี่ย
เออเชิญเชิญ เพิ่งได้มาชิมรสชาติมะเขือเทศ
อ่า
ที่ใช้นุชฟอร์ไลฟ์
อ่า
รู้สึกเออประทับใจรสชาติแท้ๆ
อือหือ
ออกหวานอมเปรี้ยว
อืม
นี่แหละคือมะเขือเทศแล้วก็โอ้โหฟัน
นี่คือรสชาติไง ปลอดสารพิษ
ปลอดสารพิษแน่นอนต้องกล้ากินไง
ใช่
กล้ากินโชว์
อื้อหือ
อืมนั่นนั่นนั่น
อร่อย
โน่นโน่นโน่นประธานประธานชิมอีกแล้ว
นั่นประธานชิมอีกแล้ว โอ้โห รสชาติเป็นไงครับประธาน
อื้อหือ สุดยอดเลยค่ะเปลือกหนามาก
นั่น
เป็นมะเขือเทศที่เหมาะกับใส่ส้มตำ
นั่นอือหือ
ใช่ไหม
ใช่ครับใช่
เนาะ
อือหือ
ใช่ครับ
ส้มตำเนาะจิ้มเกลือซะหน่อยเป็นไงเนาะอือ
ใส่ส้มตำ
เปลือกหนามากเลยนะ
หือ อือหือ
หนาครับหนาเปลือกหนา
อือหือ
สุดยอดเลยอ่ะ
อืม
อร่อยมาก
หนา โอ้โหรสชาติดีมาก นั่นโอ้โหสุดยอดรายงานสดๆจาก กันทะลัก จังหวัดศรีสะเกษสุดยอด
สุดยอดสุดยอด